เดี๋ยวก่อน พยายามก่อน ไหน
เดี๋ยวกำลังจะเข้าเกม ไลฟ์เรามันช่างเงียบเหงาดีจริงๆอะ ลองเอาช่องกูบ้างไหมมึงเอามึงเอามึงเอาช่องกูไปไลฟ์ดิไลฟ์
สวัสดีครับคนดู ไม่เอาอ่ะกูชอบมึงไปแล้วมึงก็ไลฟ์ช่องมึงดิ
ช่องกู YouTube มีผู้ติดตามสี่ร้อยอ่ะ
อะดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังได้อยู่ไหมนะ
ละ เอาทำทำช่องกูเองเนี่ยแหละกูอยากจะเป็นตักอ่ะ เดี๋ยวนะ
กูลองไหม
มันมันจะปิ๊งอะดิมึงหลุดเลยนะ ว่า
เออดีเฮ้ยไม่ไหววะ เฮ้ยเอออยากทำ YouTube ด้วยว่ะไหนเอาไงดีวะ
ไม่รู้มึงมึงก็ต้องทำให้เน็ตมึงดีก่อนอะ
YouTube มันทำคลิปเว้ย
อืม กูไลฟ์ทิ้งไลฟ์ขว้างเหมือนกันแหละ กูข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยไหนอ่ะ กล้องกูยังไม่ได้ท่าได้ซื้อเลย
ใช่ปะ
โคตรเซ็ง เฮ้ยถ้าถ้าเกิดว่ากูติดลิงก์ไอ้
เตะแม่งออกไปเลย
อ่ะ ใช่เหรอ เอาไว้เงี้ย ติด TikTok ไว้
เท่อะ
TikTok อะเหรอ
อืม
ใช่นะ
เออ
มันเตะไหมเผื่อมันเอาไว้ใช้อะไรได้นะเว้ยในอนาคตก็เก็บไว้ก็ได้ เฮ้ยแล้วไอ้ถ้าเกิดว่ากูจะแปะลิงก์ YouTube ไว้ตรง นี้กูทำไงวะ ไก ไก
ก็เขียนเลย
ตรงไหนวะแค่โปรไฟล์เนี่ยเหรอ
กดจุดสามจุดดิเออ
อ่ะ เออนั่นนะ
โปรไฟล์
เนี่ยมัน
เออโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์
โปรไฟล์หลักดิให้ผู้คนเห็นเลย
มันไม่ได้อะ กดบัญชีของฉันดิ
แป๊บนึงนะ โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมันคลิกพิมพ์ได้เลยเปล่า ไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องใส่วะ
ไม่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 กด ไอ้ กดตั้งค่า
อ่า ไฟล์ แล้วก็ไปใช้งานไม่ได้วะ บัญชีของฉันนี่ไง ด้วย
มึงจะทำอะไรนะ
กูจะแปะไอ้ลิงก์อะมึงเห็นว่าบางคนที่เขาแปะลิงก์ไว้ แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แปะ แปะบางคนไม่มีใครแปะเลยอย่าใบไม่แปะ
เสียตังค์เปล่าวะ
ไม่เสียหรอก แปะลิงก์ไว้บางคนเขาชอบฟังเพลงฟังอะไรเขาแปะกูจะแปะลิงก์ยูทูบกูเนี่ย
อ๋อกูละไอ้ลิงก์ที่มึงว่าเนี่ยคือลิงก์อะไร
ลิงก์ YouTube ลิงก์ TikTok ไง
โปรไฟล์ใช่ไหม
เออใต้โปรไฟล์
กูเคยทำอยู่เมื่อก่อนเนี่ย
เออ กูรู้มันทำได้
โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียนะ ตรงไหนวะ
มีปะเกมเชื่อมต่อ
ทำไมมันขึ้นอันนี้ทุกอันเลยวะมันคืออะไรวะเนี่ย โหมด stream ใช้งานไม่เสร็จ เมื่อไหร่จะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้เมื่อไหร่จะอยู่ทางไหนตรงนี้
ไม่ใช่ละ การเชื่อมต่อเพื่อนการเชื่อมต่อโทษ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  ไหน
หาอยู่หาอยู่การเชื่อมต่ออยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนเลยเพื่อนข้างบนเลย ไอสัตว์เหี้ยอะไรไม่รู้
เนี่ยมึงดูดิมันก็ยังขึ้นอันนี้มาอยู่กูสงสัยว่ามันคืออะไรแค่นั้น เห็นปะ
อะไร
เนี่ย
ไหนดูดิการเชื่อมต่อข้างบนไง
นี่ไง
กดเอ้า
แต่มันขึ้นนี่มา มันคืออะไรวะ
มึง stream